ความลับดีกว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆก็อยากให้รู้กันแค่สองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา แต่อย่างเมื่อกี้พี่บอก
จริงเพราะว่าพี่บี้บอกว่าไม่ได้
ไม่ได้ยังไงคะ
อะไรนะคะ
เป็นความลับจริงๆเพราะว่าพี่บี้บอกว่าไม่ได้ของขวัญ
พี่บี้บอกว่าไม่ได้
หรอ ทำไมทำงี้ <laughs> ค่ะพี่อาจจะลืมค่ะ
เออจริงๆแล้วเราให้เขาวันเกิดพอดีเลยหรือว่ายังไง
จริงๆโมเห็นเพราะมันเป็นของที่แบบน่ารัก
อืม
มากกว่าก็เลยซื้อให้เขาค่ะ
หรือว่าเหมาะกับเขาหรือว่าเขาชอบ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
หานานไหมคะของชิ้นนี้
ไม่ค่ะมันเป็นของทั่วไปที่ไม่ได้หายากอะค่ะ
อืมเล่าบรรยากาศวันไปกินข้าว
ปกติค่ะก็กินข้าวเพราะว่าเป็นคิวว่างพอดีค่ะก็เลยไม่ได้ว่าเป็นพิเศษวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คุณแม่เอ็นดู
ปกติค่ะไม่ได้เอ็นดูหรือว่าไม่ได้ ก็ปกติอะที่เราเจอผู้ใหญ่อะมันก็แปลกๆอะไม่แปลก
เออ จริงๆเรา
ก่อนหน้านี้เคยเจอคุณแม่มาก่อนไหมคะ
ๆเจอบ้างค่ะนานๆทีเพราะคุณแม่อยู่เชียงใหม่อะค่ะ
อืมค่ะ
ประหม่าไหมคะเจอคุณแม่ครั้งนี้เกรงๆมีแบบต้องทำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อื ไม่อะค่ะก็ปกติเหมือนที่โมเจอผู้ใหญ่หรือว่าเจอพ่อแม่เพื่อนคนอื่นอะค่ะ
อืมหลายคนแซวว่าความสัมพันธ์ดูชัดเจนมากขึ้นคู่เรา
ก็ไม่นะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะค่ะก็คงเหมือนเดิมอะค่ะ
อืมณตอนนี้เราสบายใจขึ้นไหมคะแบบกระแสเรากับพี่วีเองดูดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน
เหรอ
อืมไม่ค่อยมีคอมเมนต์ลบหรืออะไรมาเลย
โม โมว่าเขาคงเหนื่อยอะค่ะโมไม่ได้แบบว่าดีขึ้นแต่ว่าเขาคงเหนื่อยแหละมันไม่ได้มีอะไร
อืม แต่โมเองก็คือแบบชินแล้วกับคอมเมนต์
โมชินแล้วก็โมรู้สึกว่าเราเลือกมองแต่สิ่งที่ดีดีกว่าค่ะแล้วมันจะเป็น บวกกับใจเราอะค่ะ
อืมแต่โมอีกเรื่องหนึ่งไม่ถามไม่ได้เนาะทริปเชียงใหม่เนาะที่พี่เวียร์อยู่ในร่วมเฟรมด้วย <laughs> ยังไงบ้างวันนั้นได้เจอพี่เวียร์
อะไรจ๊ะ โมไม่รู้โมไม่เกี่ยว <laughs> โมไม่รู้โมอยู่เฉยๆคือเคยเจอพี่เวียร์ตามงานอยู่แล้วค่ะแต่ว่า ก็ไม่ได้สนิทหรือว่า อะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็คุยได้ค่ะก็เป็นคน friendly น่ารักคนหนึ่งค่ะ
อย่างนั้นคือไปกินข้าวกัน
ก็กินข้าวค่ะคือจริงๆเราเพิ่งรู้ว่าพี่เวียร์มาทำงาน
อืม
เพราะว่าเห็นป้าย <laughs> เห็นป้ายที่ข้างทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็พอรู้ว่าพี่เขามาทำงานก็เออชวนกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยก็ปกติค่ะเหมือนเจอคนคนอื่นทั่วไป
อืม จริงๆแล้วในแก๊งเราเป็นยังไงกับพี่เวียร์บ้างเอ่ยในแก๊ง
โมเพิ่งเคยเจอนะคะไม่ได้สนิทอะค่ะแต่ว่าก็น่ารักดีค่ะก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งที่น่ารักดีค่ะ
อืมถือว่าโอเค วันนั้นบรรยากาศโอเคน่ารัก
ปกติก็เหมือนเจอคนใหม่ๆก็กินข้าวค่ะก็ไม่ได้คุยอะไรมากคุยเรื่องกล้องเรื่องสัพเพเหระอะค่ะ
อืมแต่จริงแล้วพี่เวียร์ไม่ได้ไปเที่ยวพร้อมแก๊งเราใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะมันไม่เกี่ยวเพราะว่าเรา plan ไปว่าเราจะไปเที่ยวกัน4วันอยู่แล้วแล้วก็บังเอิญว่าเห็นพี่เวียร์ไปทำงานพอดีก็เลยเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามประสาคนรู้จักค่ะ
ก็เจอกันวันกินข้าววันนั้น
ใช่ค่ะ